โอเคครับ ตัวนี้โน้ตบุ๊กนะครับ ตัว HP 15S นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ไฟชาร์จเข้า เดี๋ยวกำลัง test ดูนะครับว่า มีตัวไหนเสียนะครับ ไฟตัวไหนโยนไม่เข้านะครับ โอเค เดี๋ยวจัดการดูนะครับผม งานเยอะเลยครับช่วงนี้ ขอบคุณมากนะครับที่ไว้วางใจเรานะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ HP 15S นะครับ รับมาการเครื่องนะครับ เปิด แล้วไม่ติดนะครับ แต่ไฟชาร์จขึ้น นี่เครื่องโดนความชื้นมานะครับ ซ่อมเมนบอร์ด เรียบร้อยนะครับ อันนี้ติดพร้อมส่งนะครับผม อาการ ระยะเวลาการทำแล้วแต่อาการนะครับผม 1-3 วันนะครับ โอเคครับ